ข่าวดีของคนอยากมีบ้าน คนงบน้อย อาชีพอิสระมีเฮ แบมจัดให้โครงการทรัพย์มหาชนเพื่อบ้านของคนสู้ชีวิต
บ้านที่ดินคอนโดค่าจองจริงๆแค่หนึ่งใบเทา ดอกเบี้ยเบาๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ปีแรก ผ่อนแบบไม่ต้องแบกเริ่ม ห้าร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น ผ่อนสูงสุด ยี่สิบ ปี ปิดภายใน สาม ปี ฟรีโอน
วันนี้ถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง หก สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท แบม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามที่แบมกำหนด
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ A Day by Travelista นักเดินทางนะคะ ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดห้า วิทยุยานเกราะกองทัพบกค่ะ วันนี้ดิฉันสาธิตาโสรศาสตร์ดำเนินรายการค่ะ และในวันนี้นะคะเรามาอยู่ที่สตูดิโอแสงและเงา ซึ่งมีอีกชื่อหนึ่งนะคะว่า หนึ่งหกแปด Billion Studio ในย่านสุขุมวิทค่ะ เป็นสตูดิโอไลฟ์สด หรือว่าการถ่ายภาพนะคะ ถ่ายโฆษณา ถ่ายคลิปอะไรต่างๆที่สวยงามมากทีเดียวค่ะ แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวนะคะ มีบรรยากาศสงบที่นี่ยังมีร้านกาแฟ มีห้องประชุม มีสวนสวยๆนะคะ ให้ได้พักผ่อนด้วยค่ะ บรรยากาศเช่นนี้ก็หาได้ยากในกรุงเทพแล้วนะคะ ถ้าหากว่าท่านไหนอยากจะมาไลฟ์สดอะไร ซึ่งปัจจุบันนี้กลายเป็นเทรนด์ของการไลฟ์สดนะคะ อาจจะไม่อยากเป็นฉากที่บ้านนะคะ ต้องการเป็นฉากที่อยู่ในสตูดิโอเราอาจจะมาเพิ่มเติมด้วยการติดตั้ง แอล อี ดี หรือว่ามีทีม backup ต่างๆ อย่างมืออาชีพ ก็ต้องลองมาดูในการถ่ายที่สตูดิโอค่ะ และวันนี้นะคะเราจะพาเดินชมสถานที่ และนอกจากนั้นก็มีแขกรับเชิญนะคะ ซึ่งก็เป็นเจ้าของสตูดิโอแห่งนี้ค่ะ คุณหนูนามาบอกเล่าให้ฟังไปพบกับคุณหนูนาเลยค่ะสำหรับ หนึ่งหกแปด Billion Studio แห่งนี้นะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมพรั่งค่ะ อย่างเช่นที่เราเห็นนี่นะคะ มีอุปกรณ์แล้วก็ไฟต่างๆค่ะ ในการจัดเพื่อการถ่ายทำอย่างมืออาชีพค่ะ มี lighting ที่แบบสวยงามนะคะ มีองค์ประกอบอะไรครบครันค่ะ เรียกได้ว่ามีพร้อมในที่แห่งนี้เลยทีเดียว แล้วก็ด้านบนค่ะ เป็นห้องประชุมนะคะ ขนาดประมาณ สิบถึงยี่สิบ คนค่ะ ก็สามารถมาประชุมได้ด้วยนะคะ เมื่อการถ่ายทำเสร็จ หรือว่าจากการวางแผนงานอะไรต่างๆ ก็มีความสะดวก และนอกจากนั้นเรามาดูตรงจุดนี้กันค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำหญิง แล้วก็ห้องน้ำชายค่ะ อันนี้จะเป็นฝั่งด้านหนึ่งของสตูดิโอนะคะ แล้วก็มีที่จอดรถอยู่ข้างหน้าด้วยสะดวกสบายเลยนะคะ อันนี้จะเป็นโต๊ะของทีม backup ทีมงานต่างๆ เพื่อการเตรียมตัวค่ะ ตอนนี้เราจะเปิดประตูนะคะ เพื่อไปยังอีกด้านหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้านะคะของสตูดิโอค่ะ ก็สามารถจอดรถได้ประมาณ ห้าหก คันค่ะ แล้วก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสวนนะคะ และเป็นโซนคาเฟ่ค่ะ ตอนนี้เรามาชมด้านโซนสวนนะ จะสวยงามมากเลยทีเดียว ที่นี่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Hobby House Cafe ค่ะ เป็นร้านกาแฟ เล็กๆ น่ารักน่ารักในบรรยากาศแบบอาร์ตอาร์ตท่ามกลางต้นไม้เขียวขจีเลยนะคะ ตอนนี้เราเข้าไปยัง Hobby House Cafe กันค่ะ นี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศนะคะ ร่มรื่นมากค่ะ อันนี้เป็นจุดที่นั่งทางด้านนอกนะคะ ต้นมงต้นไม้อะไรเยอะไปหมดเลย นะคะ เป็นการตกแต่งสวนที่แบบอาร์ตอาร์ต hip hip นะคะ มีรูปปั้นต่างๆค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นบรรยากาศของสวนนะคะ แล้วก็ด้านในนี้จะเป็นคาเฟ่ เล็กๆค่ะ นั่งได้ประมาณ สิบกว่าท่านก็ได้นะคะ มี เครื่องดื่มต่างๆไว้เสิร์ฟให้บริการค่ะ แล้วก็เรามาชมโซนต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะมีห้องประชุมอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็มีขนาดประมาณ ห้าหก ท่านได้เลยนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นสตูดิโออีกห้องหนึ่งค่ะ นี่ค่ะเราก็ตกแต่งบรรยากาศแบบ สวยๆเก๋ๆน่ารักน่ารักค่ะ โซนด้านหลังนะคะ เรามาดูกันค่ะ สำหรับโซนด้านหลังนี้จะเป็นสวนบัว แล้วก็ บ้านหลังน้อยน่ารักค่ะ ไว้เพื่อการถ่ายรูปให้แบบเก๋ๆอาร์ตอาร์ตนะคะ รวมถึงมีโซนชิงช้าเก้าอี้นั่งเล่นค่ะ ก็เป็นบรรยากาศแบบ hidden gem นะคะ เป็นเหมือนอ่า ไข่มุกที่ซ่อนอยู่กลางย่านสุขุมวิทค่ะ เพราะว่า ย่านนี้จะคึกคักไปด้วย บ้านเรือนนะคะ อาคารสิ่งปลูกสร้างต่างๆ แต่ว่าตรงนี้มีความเป็นส่วนตัวสูงมากเลย แล้วก็ มีที่จอดรถด้วยนะคะ เราเดินมาชมกันค่ะ นี่ค่ะ ที่จอดรถก็ สิบถึงยี่สิบ คันได้เลยนะคะ กว้างขวางสะดวกสบายมากเลย อาจจะรายล้อมไปด้วยตึกต่างๆ เพราะว่าตอนนี้ย่านสุขุมวิทนี่ก็กลายเป็นย่านที่แบบ ผู้คนมาใช้ชีวิตกัน แล้วก็ราคาที่ดินค่อนข้างสูงนะคะ หาที่ดินผืนงามที่มีครบ วงจรแบบนี้แทบไม่ได้แล้ว มาดูอีกด้านหนึ่งของทางเข้าสวนค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ความน่ารักอีกอย่างหนึ่งเป็นสไตล์แบบเหมือนกรีกโรมันนะคะ รูปปั้น ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของ หนึ่งหกแปด Billion และ Hobby House Cafe ค่ะ
สวัสดีค่ะ วิไลพร อินทุสุดนะคะ ผู้ร่วมก่อตั้ง หนึ่งหกแปด Billion Studio ค่ะ วันนี้นะคะเราขออนุญาตแนะนำ หนึ่งหกแปด Billion Studio ซึ่งรองรับเรื่องการถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายหนัง ถ่ายละครนะคะ เป็นพื้นที่สบายๆสำหรับให้คนเข้ามาทำคอนเทนต์ ให้มาทำโปรดักชันไลฟ์สด ตั้งแต่การไลฟ์ขายของสตูเต้น หรือว่าต้องการทำคอนเทนต์ต่างๆ ในจุดนี้ของเราเดินทางง่ายนะคะ จากสุขุมวิท หกสิบสอง เนี่ยลงทางด่วนมาสามารถเข้ามาที่สตูดิโอได้เลย หรือถ้าเดินทางมาจากทางรถไฟฟ้าลงที่สถานีปุณวิถี ตรงนี้เดินทางเข้ามาง่ายแล้วก็รองรับการจอดรถ ได้มากมายนะคะ คณะใหญ่สามารถเข้ามาทำคอนเทนต์กันได้เลย โดยปกติเนาะเราถนัดด้านงานไลฟ์สด ก็คือจะมี ทีมงานที่เป็นทีมของหลังบ้านที่ช่วยทำด้าน เอ ไอ ในการที่ insert ภาพเข้ามาในการจัดคอนเทนต์ช่วยให้การนำเสนอสินค้าเนี่ยง่ายขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงคนกลุ่มใหญ่ได้มากเนี่ยค่ะ คือปกติเนาะการไลฟ์สดเนี่ยค่ะมันจะมีหลายแพลตฟอร์ม เรามีความสามารถในการที่จะไลฟ์สดพร้อมกันได้เลยสามแพลตฟอร์ม แล้วก็สอนให้กับทาง อินฟลูเอนเซอร์ก็ตามหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยเข้ามา สร้างคอนเทนต์แล้วก็ปักตะกร้าหรือว่าทำตัว ซอฟต์แวร์ในการที่จะสนับสนุนในการส่งสินค้าให้ได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็ผลงานล่าสุดเนาะก็จะเป็นการไลฟ์สดที่จำหน่ายสบู่เนาะซึ่งตรงเนี้ยเราไลฟ์สดไปเนี่ยเราสร้างคอนเทนต์ที่สนุกสนานให้กับเจ้าของผลิตภัณฑ์ แล้วก็สามารถที่จะขาย ตรงสินค้าตรงจุดนี้ขึ้นไปได้ถึงหมื่นบ้าน ซึ่งทางทางเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยก็มีความประทับใจในสถานที่แล้วก็บริการของเรามากอะค่ะเราช่วยเป็นหลังบ้านสนับสนุนเรื่องการตอบแชทเรื่องการทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยให้ให้นำเสนอสินค้า ให้สนุกสนานแล้วก็คนไม่เบื่อค่ะ ในในเดือนนี้นะคะทางหนึ่งหกแปด Studio เนี่ยได้ร่วมกับสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยเนาะเราผลักดัน เอส เอ็ม อี ของเราเนี่ยให้ก้าวสู่ตลาดที่ใหญ่ขึ้นและก็แข็งแรงขึ้น โดยที่เราจะสามารถที่จะนำสินค้าแต่ละอย่างเนี่ยเข้ามา create content ให้มาสร้างช่องทางการ ขายใหม่ๆเนาะในโลกออนไลน์ ซึ่งเป็นจุดสำคัญ ซึ่งเราไม่อยากให้ เอส เอ็ม อี เราอะตกขบวน กับการขายในโลกออนไลน์ตรงนี้ ซึ่งตอนนี้เนื่องจากเรารวมกันเป็นคลัสเตอร์เนี่ยทำให้การ นำเสนอสินค้าของเราอะสามารถเชื่อมโยงแต่ละ เอส เอ็ม อี เข้าถึงกัน แล้วก็เชื่อมโยงตรงจุดนี้ถึงผู้ขายได้โดยตรง โดยที่ เอส เอ็ม อี เนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้อย่างยั่งยืนนะคะ ที่ที่สตูดิโอนะคะจะมีร้านอาหารมีคาเฟ่เนาะแล้วก็มีที่พักด้วย แล้วก็รองรับ รถที่มาเนาะคณะที่มาค่อนข้างที่ได้ได้เยอะ จอดรถได้มากกว่า สี่สิบ คันเงี้ยค่ะ คณะใหญ่สามารถเข้ามาได้เลย หรือว่าการประชุมการสัมมนาเนี่ยค่ะ การอบรมคอร์สต่างๆ ซึ่งเราให้ความรู้กับ เอส เอ็ม อี เนี่ยได้หลายแง่มุมเนาะทั้งในเรื่องของการทำคอนเทนต์ ในเรื่องของการทำงานกับ แพลตฟอร์มต่างๆ เรามีการอบรมแล้วก็สอนให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยทำงานได้จริงเนี่ยค่ะ สตูดิโอของเรานะคะรองรับการถ่ายภาพนิ่ง การถ่ายวิดีโอ เช่าถ่ายละครทำไลฟ์สดนะคะ ซึ่งขณะนี้ หนึ่งหกแปด Billion Studio ได้ร่วมกับสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี แห่งประเทศไทยค่ะ ซึ่งเราจัดทำโครงการนะคะเพื่อโปรโมทสินค้าและบริการทั้งทางด้านการบริการและการท่องเที่ยวสำหรับ เอส เอ็ม อี ทุกท่านเลยที่สนใจอยากจะกระตุ้นยอดขาย อยากจะสร้างคอนเทนต์แล้วก็เจาะตลาดในกลุ่มไลฟ์และก็ออนไลน์นะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีประสบการณ์ ตอนนี้เราเป็นตัวกลางแล้วก็เป็นผู้ชำนาญด้านงานหลังบ้านซอฟต์แวร์เรื่องไลฟ์สดเลย สามารถที่จะให้คำแนะนำแล้วก็สามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ปังๆ ให้กับทุกท่านที่เข้ามา หนึ่งหกแปด Billion Studio เราอยู่สุขุมวิท หกสิบสี่ นะคะ การเดินทางสะดวกมากค่ะ สามารถลงทางด่วนที่สุขุมวิท หกสิบสอง ได้ หรือถ้ามาทางรถไฟฟ้าลงที่สถานีปุณวิถี รองรับการจอดรถได้ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ คันนะคะ คณะใหญ่สามารถเข้ามาได้เลย ในจุดนี้ค่ะ เรามีความสามารถทางด้านงานซอฟต์แวร์ งาน support ด้านการสร้างคอนเทนต์ production สามารถที่จะช่วย เอส เอ็ม อี ทุกท่าน ให้สามารถที่จะสร้างตัวตน สร้างคอนเทนต์สำหรับสินค้าที่จะเจาะถึงกลุ่มตลาดที่เป็นกลุ่มตลาดใหญ่ตลาด mass นะคะ หากท่านใดสนใจและยังไม่มีประสบการณ์ ตรงนี้เรามีคอร์สอบรม แล้วก็มีสัมมนาในเรื่องของการทำคอนเทนต์ และมี influ ที่สามารถช่วยเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการที่จะผลักดันสินค้าของท่านให้เข้าไปสู่ตลาดโลกได้ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะคะ หนึ่งหกแปด Billion Studio ศูนย์ แปด สาม เก้า สาม เก้า หก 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 ห้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับคุณหนูนาแล้วนะคะ หนูนาคะทำไมคนจะต้องมาใช้บริการที่สตูดิโอของเราคิดว่าเรามีอะไรที่เป็นจุดเด่นจุดขายที่ต่างจากคนอื่นคะ
อ๋อค่ะ หนึ่งหกแปด Studio นะคะ ผู้ร่วมก่อตั้งเนี่ยมีทั้งหมด สาม ท่านนะคะ ก็คือพี่สาริตาที่ดูแลเกี่ยวกับด้านงาน พี อาร์ เนาะ งานประชาสัมพันธ์แล้วก็สื่อ ส่วนมีพี่นิพนธ์จะดูแลในเรื่องของคอนเทนต์แล้วก็โปรดักชันนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของการตัดต่อเรื่องของการถ่ายทำทุกอย่างเนี่ยเราสามารถที่จะทำที่สตูดิโอของเราได้เลย เรามีอุปกรณ์ มีกล้อง มีไฟนะคะ แล้วก็อุปกรณ์หลังบ้านในเรื่องของการ switching สามารถที่จะไลฟ์ออกในแพลตฟอร์มต่างๆ ได้อย่างสะดวกอะค่ะ แล้วส่วนตัวหนูนาเอง หนูนาดูแลในเรื่องของหลังบ้านทั้งหมดก็คือเรื่องของการ
ค่ะ
ซอฟต์แวร์ในเรื่องของการไลฟ์ออกได้ทั้ง สาม แพลตฟอร์ม ในเรื่องของหลังบ้านที่จะรับออเดอร์
อ๋อค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการตอบแชท ในเรื่องของการที่จะช่วยกระตุ้นยอดขายเนาะ แล้วก็ช่วยในการแชร์ สร้าง สคริปต์ของสินค้าให้ดูน่าสนใจ แล้วก็ทำให้แม่ค้าที่มาไลฟ์หรือ influ เนี่ยสามารถที่จะเห็นคำต้องห้าม
อืม
หรือการตอบแชทได้อย่าง
อ๋อ ค่ะ
ทันท่วงทีกับกับที่ลูกค้าทักเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เออได้ทราบว่าคุณหนูนาเองก็จบทางด้านวิศวกรมา
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะนำประสบการณ์ตรงนี้มาช่วยในการพัฒนาสตูดิโอได้ด้วย
ใช่ค่ะ คือทุกวันนี้ค่ะ การออนการขายออนไลน์เนาะ ค่อนข้างที่จะมีเทคโนโลยี แล้วก็มีการนำซอฟต์แวร์ในส่วนของ เอ ไอ เข้ามาช่วยในหลายเรื่องด้วยกันนะคะ อย่างหนึ่งเรื่องการทำคอนเทนต์ สองก็คือเรื่องการที่จะให้ตัวออเดอร์เนี่ยสามารถที่จะปักตะกร้าเข้ามา แล้วก็สามารถที่จะลิงก์ตัวนี้ออกไปในคอนเทนต์ต่างๆของทาง influ ที่เข้ามาไลฟ์กับเราได้
อ๋อค่ะ
ซึ่งจะทำให้เราไม่หลุดกับออเดอร์เลย บางครั้ง
อืม
หลายๆที่ที่ไปไลฟ์กันเองแล้วไม่มีระบบหลังบ้านที่ดีอย่างเงี้ยค่ะหรือการจัดจำการจัดส่งสินค้าที่ไม่ดีเนี่ยทำให้สูญเสียออเดอร์ไปค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างถ้าเผื่อเราไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องคำต้องห้าม
อ๋อ
ที่แต่ละแพลตฟอร์มเขากำหนดเอาไว้หรือสินค้าบางอย่างอาจจะไม่สามารถนำมาจำหน่ายกับแพลตฟอร์มนี้ได้
ค่ะ
ก็จะทำให้ช่องอ่ะอาจจะได้รับความเสียหายเนาะ ตรงนี้เราจะมีการ training ให้กับ influ ที่เข้ามาด้วย แล้วก็
ค่ะ
ในเรื่องของการตัดต่อพวกนี้ค่ะ สามารถที่จะเอาไปใช้ต่อยอดกับ influ หลังจากที่มาไลฟ์กับเราได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อาจจะเจาะลึกและยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งนะคะสมมุติว่ามีแม่ค้าออนไลน์คนหนึ่งเข้ามาแต่ว่าเขามาด้วยสินค้าแค่ชิ้นสองชิ้นคุณหนูนาจะมีเทคนิคยังไงที่จะทำให้ไลฟ์ของเขานั้นมันดูยิ่งใหญ่มากขึ้นได้อะค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้จำเป็นมากๆค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ค่ะไลฟ์อะเราต้องการความน่าสนใจเนาะ มีความสนุกสนาน มีการ entertain ให้กับคนดู การที่นำสินค้ามาให้เราอะค่ะ เราจะนำสินค้าตัวเนี้ยมาวิเคราะห์กลุ่มตลาดให้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็มาสร้างคอนเทนต์เพื่อที่จะปูเข้าสู่ไลฟ์แล้วการที่เข้าสู่ไลฟ์อะค่ะ มันก็จะมีการ อาจจะมีทีมงานที่เราช่วยในการ
อืมค่ะ
สร้างสีสันเนาะมี entertainment ในช่องของเราอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทางคนที่เข้ามาเนี่ยคือไม่ต้องซีเรียสกับเรื่องที่ว่าไม่มีทีมงานเลย
ค่ะ
เพราะว่าเราเนี่ยจะมีทางหลังบ้านที่จะมาช่วย support ตรงเนี้ยให้เรื่องดนตรีเรื่องคอนเทนต์ในเรื่องของการที่จะนำเสนอให้สนุกสนาน แล้วก็สามารถที่จะ ดึงยอดไลค์ให้มันสูงขึ้นได้ค่ะ
คิดว่าหัวใจสำคัญของการไลฟ์ปัจจุบันนี้อาจจะเป็นเรื่อง entertain ก็มีส่วนสำคัญมากนะคะ
โอ้สำคัญที่สุดเลยค่ะค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้ได้คุยกับคุณหนูนาในประเด็นหนึ่งว่าเราสามารถทำเป็นการ์ตูน เอ ไอ อะไรเข้ามาเป็นบุคคลที่จะช่วยชูให้คนไลฟ์นั้นโดดเด่นขึ้นมา
ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าจริงๆตอนนี้ค่ะซอฟต์แวร์หลังบ้านเนี่ยของเราเนี่ยสามารถที่จะ
ทำยังไงคะ
insert เนาะอาจจะเป็นตัวการ์ตูนเป็นอวตารเข้ามาในในไลฟ์เนาะแม่ค้าก็อาจจะสามารถที่จะคุยกับ
ค่ะ
เอ ไอ ของเราคุยกับอวตารเพื่อที่จะ สร้างความสนุกสนานความบันเทิงให้กับทาง ผู้ชมได้เนาะตรงนี้ก็จะยิ่งดึงยอดไลค์ยอดออเดอร์ให้สูงขึ้นได้อะค่ะตรงจุดนี้เราเรามีทีมงานที่สามารถตัดต่อแล้วก็สามารถที่จะ
อืมค่ะ
insert สินค้า insert รีวิวเข้ามาในไลฟ์ให้ได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะ ก็เรียกว่ามีแม่ค้าร่วมกับแม่ค้าอวตารที่จะร่วมกันขายแม่ค้า เอ ไอ
ใช่
ช่วยกันพุชให้สินค้านั้นนะดูโดดเด่นแล้วก็มีความเป็น
ใช่
entertain มากขึ้น
ใช่ค่ะ คือตรงนี้เป็น
ค่ะ
เอ่อเรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญของ TikTok เนาะเพราะช่อง TikTok เนี่ยคือเขาเน้นการ entertain เป็นหลัก ซึ่งตรงนี้ถ้าเผื่อเราไม่ได้ไม่ได้นำคอนเทนต์เข้ามาชูในเรื่องของการ entertain นะคะ engagement ของการไลฟ์เนี่ยจะน้อย แล้วก็จะทำให้ออเดอร์ของของ
อืมค่ะ
influ ท่านนั้นเนี่ยมันมันขึ้นค่อนข้างยาก ตรงจุดนี้เราให้ความสำคัญมากๆ เราจะมีการคิดคอนเซปต์ให้ก่อน ก่อนที่จะมาถึงจุดที่ไลฟ์จริงอะค่ะ
อืมอย่างเมื่อเร็วๆนี้ก็มี รายใหญ่ที่เข้ามาใช้บริการที่นี่นะคะ
ใช่ ใช่
เขาให้เราได้ช่วยในการคิดหรืออะไรบ้างไหมคะ
อ๋อค่ะ คือตรงนี้ก็มีการวางแผนนะคะ แล้วก็วางคอนเซปต์ของสินค้าให้ให้สินค้าเนี่ยเอ่อเป็นที่เข้าถึงง่าย แล้วก็เข้าใจในเรื่องของคุณสมบัติของสินค้าได้ง่าย มีการทดสอบการใช้งานของสินค้าให้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งได้ผลตอบรับค่อนข้างดี เพราะว่า
อืม
ทางทางเจ้าของแบรนด์เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยก็คือได้ยอดขายที่ที่เยอะมากๆ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเยอะขนาดที่ อินฟูเจ้าดังๆอ่ะบางครั้งยังไม่ได้ออเดอร์เท่านี้เลย ซึ่งตรงนี้เราอยากให้ให้หลาย
ค่ะ
ๆ ท่านเนี่ยได้เข้ามาสัมผัสกับทีมงานของเราว่าของเราอ่ะเป็นมืออาชีพ แล้วก็พร้อมผลักดันสินค้าให้เป็นที่รู้จัก แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ออเดอร์เยอะ ๆ เพื่อสร้างให้ เอส เอ็ม อี ของประเทศไทยเข้มแข็งนะคะ
ค่ะถ้าจะเข้ามาที่นี่เนี่ยมีข้อแนะนำไหมคะว่าแม่ค้าออนไลน์แต่ละท่านควรนำสินค้าเข้ามาหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างหรือยังไงดีคะ
อ๋อได้หมดนะคะจริงๆสามารถที่จะเข้ามาได้ทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีสินค้าอาจจะส่งข้อมูลให้เราดูก่อนเพื่อที่เราจะทำการบ้านให้ก่อนนะคะ ว่าแต่ละอย่างเนี่ยเราควรจะวาง position ของสินค้าเป็นยังไง แล้วก็กลุ่มเป้าหมายของสินค้าตรงนี้จะเป็นกลุ่มไหน เพราะว่าทุกวันนี้ค่ะ เอ ไอ อ่ะสามารถสร้าง lead generation เพื่อที่จะหากลุ่มที่ตรงกับสินค้าตรงนี้ได้เลย ซึ่งตรงนี้เราช่วยทางอินฟูท่านต่างๆ วางแผนด้วยค่ะ
อืมเยี่ยมมากเลยค่ะในอนาคตคิดว่าการค้าออนไลน์ในเมืองไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตไปได้มากกว่านี้ไหมคะแล้วก็ถ้าเทียบกับจีนซึ่งปัจจุบันเขาก็ขายกันเป็นอาชีพไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆ สินค้าของประเทศไทยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็มีศักยภาพในการที่จะไปที่ตลาดโลกได้มากนะคะ วันนี้เราเรียกว่าเรามา grooming เอส เอ็ม อี ท่านต่างๆ เพื่อที่จะสร้างตรงจุดนี้ให้เข้มแข็ง
ค่ะ
วันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเชื่อว่าสินค้าที่อยู่ในประเทศไทยอ่ะเมื่อเรามีความเข้มแข็งมีความพร้อมเนี่ยเราสามารถออกไปตีตลาดโลกได้แน่นอน เพียงแต่ว่าอันนี้เราต้องการทีม support ที่มีมือมีเทคโนโลยี และก็มีความเป็นมืออาชีพเข้ามาสนับสนุนนะคะ
ค่ะ
ค่ะเราเราทาง หนึ่งหกแปด Billion เราอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของสินค้ามากมายค่ะ อันนี้ให้ท่านสามารถไว้วางใจเราได้ค่ะ
ค่ะคิดว่าในอนาคตประเทศไทยเนี่ยจะกลายเป็นดินแดนแห่งการไลฟ์สดแห่งหนึ่งเป็นศูนย์กลางของโลกอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมคะ
อ๋อค่ะ จริงๆ ประเทศไทยเรามีความสามารถด้านสื่อด้านคอนเทนต์มากๆนะคะ จริงๆ รายการของประเทศไทยหลายๆ รายการเลยเป็นรายการที่มีผู้ติดตามจากต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราสามารถดึงจุดนี้มาร่วมกับอีคอมเมิร์ซเนาะในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยเชื่อว่าสินค้าของเราอ่ะสามารถที่จะออกไปตีตลาดได้ ก็คือจะเข้ากับคอนเซปต์คือเรียกว่า Entertainment Shopping อย่างนี้ได้เลยค่ะ
อืมค่ะก็จับตาดูกันต่อไปนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยในอนาคตจะเป็นผู้นำด้านการไลฟ์สดหรือว่าทางด้าน Entertainment Shopping ของโลกได้หรือไม่ยังไงนะคะ
ได้เลยใช่ค่ะ
แล้วก็ในช่วงท้ายนี้คุณหนูนาอยากจะฝากเชิญชวน เอส เอ็ม อี ยังไงบ้างเพื่อที่จะได้เข้ามาทดลองใช้บริการที่นี่กันสักครั้งนะคะ
ค่ะก็ยังไงก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ประกอบการทุกท่านนะคะ ที่มีความสนใจอยากที่จะขยายตลาดกระตุ้นยอดขาย แล้วก็สร้างภาพลักษณ์ของสินค้าในโลกออนไลน์นะคะ อาจจะยังไม่ต้องมี เขาเรียกว่าคอนเซปต์อะไรมาก อาจจะนำสินค้าเข้ามาคุยกับทีมงานของเราก่อน เพื่อที่จะให้ช่วยกันค้นหาตัวตน แล้วก็ค้นหากลุ่มตลาดที่เป็นตลาดที่มีศักยภาพมีกำลังซื้อนะคะ
ค่ะ
ทางเราอะสามารถที่จะช่วยผลักดันสินค้า แล้วก็สามารถที่จะช่วยในการทำคอนเทนต์ต่างๆ เพื่อให้ท่านสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายในทางการตลาดออนไลน์ได้ค่ะยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ ยังไงก็เรียกว่า หนึ่งหกแปด Billion เนี่ยพร้อมแล้วนะคะ ที่จะรองรับการค้าออนไลน์นะคะ เพราะว่าโลกปัจจุบันนี้ก็หมุนไปเปลี่ยนไปจากเดิมที่เป็นการค้าในยุคเก่านะคะ มาสู่การค้าในยุคใหม่ที่เป็นการค้าออนไลน์ ตลาดนี้เนี่ยอาจจะเป็นหลักแสนล้านบาทเลยทีเดียวก็ว่าได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แม่ค้าในประเทศของเราเองก็มีความสามารถมีศักยภาพมากขึ้น สินค้าของเราก็ดีโดดเด่นไม่แพ้ใครในโลกนี้นะคะ เรียกได้ว่าหลายประเทศก็มาซื้อจากเราด้วยซ้ำนะคะไม่ใช่ว่าเราแค่ไปซื้อจากจีนหรือจากอะไรอย่างเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราก็ทำการส่งออกไปทั่วโลกได้ด้วยค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการ A Day by Travelista นักเดินทางแล้วค่ะ ดิฉันนะคะ สาธิตาโสรศัพท์ผู้ดำเนินรายการก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพร้อมกับคุณหนูนาค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ได้ในทุกๆวันจันทร์ค่ะ เวลา หกโมงครึ่งถึง หนึ่งทุ่มทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดห้า พร้อมกับการไลฟ์สดนะคะ ทางช่อง Travelista นักเดินทางนะคะ Facebook และ TikTok ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณมากนะคะ และสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ข่าวดีของคนอยากมีบ้าน คนงบน้อย อาชีพอิสระมีเฮ แบมจัดให้โครงการทรัพย์มหาชนเพื่อบ้านของคนสู้ชีวิต
บ้านที่ดินคอนโดค่าจองจริงๆแค่หนึ่งใบเทา ดอกเบี้ยเบาๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ปีแรก ผ่อนแบบไม่ต้องแบก เริ่ม ห้าร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น ผ่อนสูงสุด ยี่สิบ ปี ปิดภายใน สาม ปี ฟรีโอน
วันนี้ถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง หก สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท แบม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามที่แบมกำหนด
พลาดไม่ได้ แบมเปิดตัวโครงการทรัพย์มหาชน เพื่อบ้านของคนสู้ชีวิต จัดเต็มที่อยู่อาศัยตอบโจทย์คนรายได้น้อย ไม่มีเงินเดือนประจำก็ผ่อนได้ เริ่มต้นแค่ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ดอกเตอร์รักษ์วรกิจโภคาทร ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนหรือแบม ผู้นำด้านบริหารสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ ได้เปิดเผยว่าโครงการทรัพย์มหาชนเพื่อบ้านของคนสู้ชีวิต ได้เปิดตัวขึ้นและเหมาะสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่มีรายได้น้อย หรือรายได้ไม่แน่นอน กลุ่มอาชีพรับจ้างฟรีแลนซ์ คนขับรถแท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์ รวมถึงกลุ่มที่ไม่มีบ้านเป็นของตัวเองหรือเช่าอยู่ จุดเด่นของโครงการคือราคาบ้านจับต้องได้ สามารถผ่อนชำระกับแบมโดยตรง ทั้งทรัพย์ประเภทบ้านทาวน์เฮาส์ ห้องชุดพักอาศัย อาคารพาณิชย์ และที่ดินเปล่าราคาไม่เกิน สาม ล้านบาท จองเริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ ห้าร้อย บาท ระยะเวลานาน ยี่สิบ ปี ซึ่งในปีแรกคิดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปีที่ สองถึงสาม ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ปีที่ สี่ เป็นต้นไป เอ็ม อาร์ อาร์ แบม ตลอดอายุสัญญา แบมเชื่อมั่นว่า โครงการทรัพย์มหาชนเพื่อบ้านของคนสู้ชีวิต จะสามารถตอบโจทย์ให้กลุ่มคนรายได้น้อย ให้ก้าวข้ามอุปสรรคสำคัญของความต้องการมีบ้านได้อย่างแท้จริง ด้วยราคาที่ไม่แพง คนมีงบจำกัดสามารถจับต้องได้ และยังผ่อนตรงกับแบมได้เลยกับเงื่อนไขที่พิเศษมากๆ ทำให้ทุกคนเข้าถึงบ้านได้อย่างแท้จริง เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้น พร้อมช่วยเปิดประตูสู่ระบบการเงินและโอกาสที่กว้างขึ้น
ข่าวดีของคนอยากมีบ้าน คนงบน้อย อาชีพอิสระมีเฮ แบมจัดให้โครงการทรัพย์มหาชนเพื่อบ้านของคนสู้ชีวิต
บ้านที่ดินคอนโดค่าจองจริงๆแค่หนึ่งใบเทา ดอกเบี้ยเบาๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ปีแรก ผ่อนแบบไม่ต้องแบก เริ่ม ห้าร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น ผ่อนสูงสุด ยี่สิบ ปี ปิดภายใน สาม ปี ฟรีโอน
วันนี้ถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง หก สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท แบม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามที่แบมกำหนด